สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูงานติดไม้เชิงชายที่หน้าจั่ว กับบ้านทรงจั่วแบบประยุกต์ให้เข้ากับสภาพอากาศของบ้านเรา อุปกรณ์ที่ใช้ไม้เชิงชายก็จะเป็นไม้สังเคราะห์ซีเมนต์ไฟเบอร์ขนาดหน้า แปด ความยาว สี่ เมตร ความหนาก็อยู่ที่ประมาณ สิบหก มิลลิเมตร ใช้ควบคู่กับหน้า สี่ นะครับ การติดไม้เชิงชายเราก็จะต้องให้เขาอยู่ในระดับเชือกที่ทำการหาเอาไว้ ตัวนี้ก็จะต่ำกว่าจันทันลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนนะครับ เพื่องานฝ้ารอบนอก การนำไม้เชิงชายหน้า แปด ขึ้นมาทำการติดตั้งตัวนี้ ก็จะใช้ปั๊มลมหัวปืนลมในการยิงยึดเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นถึงจะใช้สกรูเกลียวปลายสว่านในการยิงยึดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่สำคัญจะต้องให้เขาอยู่ในระดับแนวเชือกที่ทำการหาเอาไว้ ด้านหน้าจั่วก็จะต้องตัดให้พอดีกับจั่ว ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศา เพราะว่าหลังคาบ้านหลังนี้ก็จะมีความ slope ลาดเอียงอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศา เมื่อเราติดด้านที่หนึ่งเสร็จนะครับ ทีนี้ด้านที่สองเราก็จะต้องทำการถ่ายระดับให้เขาอยู่ในระดับเดียวกันกับด้านที่หนึ่งเมื่อได้ระดับหนึ่งเชือกเสร็จนำไม้เชิงชายหน้าแปดขึ้นมาทำการติดตั้ง ลักษณะของการติดไม้เชิงชายที่หน้าจั่วที่เรากำลังติดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจั่วด้านข้างของตัวบ้านสำหรับทีมงานช่างก็จะเป็นทีมงานของช่างสวัสดิ์ช่างเหี่ยว ไม้เชิงชายถือว่าเป็นส่วนประกอบหลักอย่างหนึ่งของหลังคา แล้วก็ยึดแนวของปลายจันทันไว้ด้วยกันเพื่อไม่ให้เกิดการบิดโก่งนั่นเอง หน้าที่หลักของเชิงชายหลังคานะครับ ช่วยให้หลังคาดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ภาพรวมโดดเด่นสวยงามสะดุดตา แผ่นนี้ก็จะเป็นหน้าแปดแผ่นสุดท้ายสำหรับปลายด้านจั่วนะครับ เราก็จะต้องทำการตัดเข้ามุมองศาให้เท่ากัน การนำขึ้นไปทำการติดตั้งก็ใช้ปืนลมในการยิงยึดเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นเราถึงจะใช้สกรูเกลียวปลายสว่านในการยิงยึดอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็ใช้สกรูเกลียวปลายสว่าน การยิงเราก็จะต้องยิงให้จมลงไปในเนื้อไม้ การใช้สกรูเกลียวยิงยึดไม้เชิงชายตัวนี้ก็จะต้องมีการควนลงไปก่อนนะครับ ถึงจะทำการยิงสกรูเกลียว หัวเขาก็จะได้จมลงไปในเนื้อไม้ หลังจากนั้นงานสีก็จะเข้ามาเก็บทำการโป๊ปิดหัวสกรูอีกทีหนึ่ง เมื่อเราติดไม้เชิงชายหน้าแปดเสร็จทีนี้ก็ตามด้วยหน้าสี่ หน้าสี่ตัวนี้นะครับ ช่างเขาชอบเรียกบัวบนหรือว่าบัวปั้นลม ติดเข้าไปควบคู่กัน ก็จะทำให้ไม้เชิงชายดูสวยงามสะดุดตา สำหรับไม้เชิงชาย ถ้าเราใช้ไม้ธรรมชาติล่ะครับ เขาก็จะมีความสวยงาม ได้กลิ่นไอของธรรมชาติ แต่ข้อเสียของเขานะครับ เมื่อโดนแดดโดนฝนมากๆ เขาก็จะเกิดการบิดงอบิดโก่ง แล้วก็จะทำให้หลังคาบ้านดูไม่สวยงาม แต่ไม้เชิงชายบ้านหลังนี้ก็จะใช้เป็นไม้สังเคราะห์ไฟเบอร์ซีเมนต์คุณสมบัติของเขาก็จะทนแดดทนฝนไม่เกิดการบิดงออายุใช้งานก็นาน เมื่อเราติดไม้เชิงชายหน้าแปดพร้อมกับหน้าสี่เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นงานก่อแล้วก็ฝ้ารอบนอกสำหรับจั่วด้านหน้าก็จะมีการตกแต่งด้วย seasonal นะครับเมื่อบ้านหลังนี้เสร็จนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรจะมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนเราก็จะมาพบกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ